เดี๋ยวเราจะแหวกฝูงนกนะครับไปนะครับ โอ้โห วันนี้ก็มาพบกับช่อง Googo around อยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็ข้างหลังจะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เดี๋ยววันนี้จะชมบรรยากาศนะครับ รอบข้างของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็ในตัวของวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเรากำลัง เดินไปข้างบนนะครับ เป็น อ่าเป็นทางเดินนะครับ ไปสถานี วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ อยู่ตรง ตรงกลางแยกหลักสี่นะครับ อ่า โอ้นี่สร้างใหม่สวยงามเลยนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ จะเป็นการไฟฟ้าบางเขนนะครับ แล้วก็สถานีดับเพลิงบางเขนนะครับ ก็ขนาดนี้ก็ตอนเย็นๆนะครับ ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ รถก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เราถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ทางขึ้นขึ้นไปสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับ บริเวณใกล้ๆสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ถ้าเรามองไปดูข้างหน้าจะเป็น อาคารเหลืองๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารสร้างใหม่นะครับ จะเป็นร้าน Golden Place ของเอ่อ มาตั้งในกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆของวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตึกตรงข้ามนะครับ เป็นการไฟฟ้าบางเขนนะครับ ครับผมร้าน Golden Place นะครับ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ อ่า เดี๋ยวเรานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ฝั่งของ บี ที เอส นะครับ สถานี บี ที เอส นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นนะครับ บันไดเลื่อนนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เอ็น สิบเจ็ด นะครับ ทางเดินที่นี่นะครับ ทางเดินยาวมากเลยนะครับ นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับเจดีย์ของวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ปึ๊ดนี่ครับผม เดี๋ยวเรา จะเข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่คืออ่าทางขวามือนะครับจะเป็นที่ว่าการสำนักงานเขตบางเขนนะครับ ส่วนตรงนี้คือตึกเก่านะครับของที่ว่าการเขตบางเขนเนาะ เห็นว่าจะอนุรักษ์ของเดิมไว้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เดินมาสักพักก็จะเป็นทางปรับระดับขึ้นไปนะครับเพื่อจะรับ กับ สถานีเนาะ ทางด้านซ้ายมือนะครับที่ถ่ายไปนะครับ ก็จะเป็น พุทธวิชาลัยนะครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ จะเห็นว่า เดี๋ยวเราไปหยุดดูตรงด้านหน้านะครับ พุทธวิชาลัยนะครับ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ก็ตอนนี้แดดร้อนเลยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุเนาะ ส่วนขวามือก็จะเป็นพุทธวิชาลัยนะครับ ข้างหน้าเป็น สระบัวเนาะบัวหลวง สวยนะครับ อาคาร เขาไม่รู้เรียกเป็นอะไร เรียกเป็นแปดเหลี่ยมหรือเปล่าไม่รู้ ก็ถ้าเรามองทางฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่ง ตอนนี้เราไปดูนะครับ การก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ โมโนเรล สายแรกของประเทศนะครับ ตอนนี้ก็นะครับสถานะตอนนี้นะครับของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตรงแถวกลางแยกหลักสี่เลยนะครับ ก็ขณะนี้ก็ได้วาง วางพื้นแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะถ่ายทำก็ไม่น่ามีคนงานเนาะคนงานไม่มีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นโครงเหล็กแล้วนะครับ เป็นส่วนของ ของเสาอาคารนะครับ แล้วก็มีโครงหลังคาเนาะ ข้างล่างนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของคานนะครับที่จะไปเชื่อมนะครับ กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเนาะ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นสน.บางเขนนะครับ ก็ทำไม่ได้เยอะแล้วนะครับ ถ้าเรามองในฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสำนักงานเขตบางเขนเนาะ นี่คือ นะครับ ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ ถ้าเรามองไปข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ แยกหลักสี่นะครับ ก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นมีการประดับนะครับ บริเวณพื้นทางนะครับ ก็จะมีฟุตบาท มีการประดับต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปลงดูในสถานีเนาะ ก็สถานีนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเดินหากันได้เนาะ ก็ต้องเข้าในตัวของสถานีนะครับ เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเรากำลังขึ้นไปนะครับ ก็ ไกลเลยทีเดียวนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ บริเวณบนสถานีเนาะ ประมาณนี้นะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ก็ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของสน.ด้านสน.บางเขนนะครับ ก็ถ้าเรามามองที่สน.บางเขนนะครับ ก็นี่ครับบรรยากาศ ข้างล่างเป็นสวนนะครับ ก็ตอนนี้ก็แห้งแล้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงหน้าร้อนเนาะ ฝนก็ไม่ค่อยตกช่วงนี้นะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นของสวนเนาะที่เขาทำ อ่าทำใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะชมฝั่งนู้นกันนะครับ ตรงหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาฝั่งฝั่งนี้นะครับ อ๋อฝั่งนี้ต้นไม้ดีเลยนะครับ ถ้ามองด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น อุโมงค์นะครับ แยกของแยกหลักสี่นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนเนาะ อันนี้คือต้นเขาปลูกต้นหูกระจงหรือเปล่า นะครับ ตัดสวยเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิฟต์เอ้ยไม่ใช่ลิฟต์ บันไดนะครับบันไดวนนะ ก็ เรามาอีกฝั่งแล้วนะครับ อ่าเรามองไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวนะขอหยุดก่อน สวนนะครับ ก็คือสวน ที่ทำใหม่นะครับ เป็นสวนรักธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่อ่า พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ให้กับชาวอ่า แยกหลักสี่นะครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะทีเดียวครับผม อันนี้ก็เร็วๆนะครับ อ่า สวนเขาก็ดูแลดีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็แรงหน่อยนะครับ อ่าสวนสวยนะที่ตรงนี้นะครับ เอ่อ ตรงสวนรักธรรมชาติเนี่ยถ้าเกิดเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับหลายร้านนะครับซึ่ง ซึ่งผมก็เคย มารับประทานนะครับเคยทานมาที่ที่นี่นะครับ ก็ มีร้านอาหารที่แนะนำนะครับก็จะเป็นร้านเอ่อพวกอาหารยวนนะครับ อาหารเวียดนาม นะครับก็จะมีร้านส้มตำเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับมีหลายร้าน เดี๋ยวเราจะ ลองเข้าไปถ่ายดูนะครับ ก็ ลองดูนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ลงมาที่สวนรักธรรมชาติแล้วเนาะข้างล่างก็จะเป็นที่แก๊ปนะครับรอ นะครับแถวนี้จะเป็นร้านอาหารเยอะนะครับ ก็เราลอง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนรักธรรมชาติเนาะ จอดรถมอเตอร์ไซค์กัน เยอะเลยนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นตึกนะครับมีอพาร์ตเมนต์นะครับ มีบริษัทนะครับ สยามโฟนเนาะ ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงสวนรักธรรมชาติแล้วนะครับ ก็มีความร่วมมือของกรมทางหลวงนะครับรฟมนะครับกรุงเทพนะครับ แล้วก็กระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ที่นี่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูเข้าไปในสวนนะนิดหน่อย ก็ส่วนใหญ่ก็จะปลูกต้นไม้ ก็เนี่ยครับต้นที่ปลูกก็มีตายบ้าง <laughs> ก็ร่มรื่นนี่นะครับ ดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็เริ่มตายนะตอนนี้ ต้นกระปะพฤกษ์นะครับ ช่วงนี้ก็แล้งนะครับ ไม่ค่อยมีฝน แล้วตรงนี้ก็เป็นบริเวณข้างๆนะครับ ข้างสถานีนะครับ ฝั่งสน.บางเขนนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุตึ๊ดตึ๊ดข้ามถนนนิดนึง ก็แถวนี้นะครับ ข้างสถานีนะครับ บางเขนนะครับสน.บางเขนเนาะ ก็จะมีร้านคาเฟ่อเมซอนเนาะนะครับ ร้านอเมซอนนะครับ ก็ว่างๆก็มาทานกาแฟได้เนาะ ลงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็จะมีกาแฟอเมซอนนะครับ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ต้มยำตำลึงนายเอกนะครับ ติดสน.บางเขนเลยนะครับ ก็ลองมาทานดูนะครับ เราเข้ามาในซอยนะครับ หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่งนะครับ อ่า ถ้าเกิดมันอยู่ข้างสน.บางเขนเนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าข้างในซอยนี้มีอะไรขายบ้างนะครับ เข้ามาหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ในช่วงเย็นก็มีของขายเยอะแยะนะครับ ก็มีนะครับลูกชิ้นลูกชิ้นนะครับ หอยทอดนะครับนะครับ ก็ผัดไทยนะครับ หอยทอดผัดไทยนะครับ ก็มีร้านอาหารเยอะนะครับ ส้มตำเนาะ ก็ที่มีแนะนำนะครับ ก็จะมีร้านนะครับเดินมาสักพักก็จะมีร้าน Coffee นะครับ Coffee by Double K นะครับ อ่า เดินมาอีกนิดนะครับ ก็จะมีร้านนะครับ ร้านอินโดจีนนะครับผม อ่า ร้านอินโดจีนนะครับ ร้านนี้นะครับ ก็คือเข้านะครับ ข้างสถานีรถสถานีบางเขนเนาะ สถานีสน.บางเขนเนาะ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาก็จะเจอร้านอินโดจีนนะครับ ประมาณเดินเข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ เดินมาอีกนิดนะครับ ตรงข้ามร้านอินโดจีนนะครับ ก็จะมีร้านไทยอีสานนะครับ อ่าร้านร้านนี้จะขายส้มตำเนาะ นี่ ส้มตำไก่ย่างนะครับ โอเคนะครับ เดินมาอีกนิดนึงนะครับมีอีกร้านสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านอมรินทร์หนึ่งนะครับ ก็จะมีร้านนี้ครับ แหนมเนืองนะครับคุณนิดนะครับ ก็ มีหลายร้านนะครับ นี่ร้านแหนมเนืองนะครับคุณนิด ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ดังในย่านนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ก็แถวนี้มีที่จอดรถนะครับด้วยนะครับ ก็ ยังไงเพื่อนๆที่นะครับ ลงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเนาะ ก็ มองฝั่งนะครับสน.บางเขนเนาะ แล้ว ลงเข้ามาหาหมู่บ้านอมรินทร์นิเวศหนึ่งนะครับก็ข้างในก็จะมีร้านอาหารแนะนำอยู่สามร้านเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเวียดนามเนาะครับแล้วก็ลองดูนะครับว่าชอบร้านใดนะครับ อ่า ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็บริเวณ เจดีย์ของวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ลมแรงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เขาเขาปิดอยู่นะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศก็เย็นๆนะครับลมดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นสวนนะครับ อากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็มีเสียงลมหน่อยนะครับลมแรงมากเลยตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในบรรยากาศในสวนนะ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ร่มรื่นนะครับสวน ก็ มี ปลานะครับนกพิราบ นะครับ คือวัดพระศรีนะครับมีสวนทั้งสองฝั่งเลยเนาะถ้าเจดีย์อยู่ตรงกลางตอนนี้ก็มีสวนทั้งสองฝั่งนะครับ นกพิราบนะครับ ก็นกไม่กลัวคนเลยนะครับ ขี้นกเต็มเลย นี่ก็เป็น พุทธรูปนะครับ ใต้ต้นไทรเลยนะครับ ต้นโพหรือต้นไทรนะครับ น่าจะต้นโพนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เขาเผาศพนะครับ ศาลาเผาศพ อันนี้บรรยากาศนะครับ โอ้โห ครับ เย็นเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเรา ข้ามไปสวนฝั่งนู้นนะครับ ก็มีไก่นะครับ โอ้นกเยอะนกเยอะ เห็นไหมครับโอ้โหนกเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรารอเขาถ่ายไปก่อน โอ้โหน้องเขา ว้านกสวยครับผม ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหมครับที่เราไปเมื่อกี้นะครับ อือหือนก ระวังไข้หวัดนกนะครับ นกเยอะมากเลย โอ้โหนกเยอะมากเลยนะครับผม โอ้ไม่มีทางเดินเลยนะครับนกเยอะมากเลย เรียกว่าเป็นกองทัพนกเลยนะครับ อันนี้ก็ดูน้ำนะครับ ค่อนข้างเขียวนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะแบกฝูงนกนะครับไปนะครับ โอ้โห นกนกเยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับ แล้วรูปนะครับ นะครับ อืม นะครับโอ้โหดูนกนะครับ อีกรอบนะครับปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ที่ให้อาหารปลาได้นะ โอ้นกเยอะจริงๆนะครับ ฝั่งนู้นจะติดกับอะไรนะ ที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ อืม ก็ วันนี้ครับจบคลิปเย็นๆนะครับ ที่ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ บางเขนนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็ ช่อง Googo around นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ อ่า กดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่อง Googo around ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปดีๆต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ เก็บภาพนะครับ นกนะครับ ของวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ อ้าวไป